โอ้สวัสดีครับจังหวะนี้คุณอยู่ในช่อง showgai แล้วก็มาอยู่คนไกลๆอย่างผมจังหวะนี้คุณอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นสายฟรีเดอะซีรีส์นะครับผมเล่นยังไงให้รอดนะ ก็จะตัดมาแต่ quest ที่สำคัญสำคัญทำยากๆผ่านยากๆนะครับผมก็จะบอกเทคนิคและวิธีฟาร์มไปด้วยนะครับผมก็จะเล่นเป็น part ตัดแต่ตอนสำคัญมาและนี่ก็คือ part แรกนะครับผมขั้นแรกผมเปิดเกมมาก็ เห็นหินตรงนั้นไหมครับผม แล้วก็ว่ายน้ำไปเลย เล็งลายประมาณนี้ครับผมลายว่ายน้ำ ประมาณนี้เลย ก็จะมีหีบหลบอยู่หลังกล่องนะครับผมกล่องหนึ่ง มันคืออะไรวะหีบหลบอยู่หลังกล่อง กล่องหลบอยู่หลังหินเสียค่อยถูก ใครที่กำลังทำ quest ผ่านยากก็มาดูได้ครับผมแต่มันยังไม่ถึง quest ไงก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะ ว่ายไปเลยก็จะเน้นเล่นแต่สายฟรีเลยนะครับผมตัวฟรีที่แจกฟรีเลยจะไม่เล่นตัวในกาชานะถ้าไม่ลง Abyss นะหลังๆก็จะมีตัวอื่นเข้ามาแจมบ้างแหละ ถึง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 อย่านะอย่าอย่า อย่าเออ
Easy.
เยี่ยม พักนิดนึง ปึ๊บ นี่ก็จะมีกล่องตรงนี้เลย
Yeah, boy.
เยี่ยม ได้ห้าเพชรวะ ได้ artifact มาด้วยเยี่ยม พักนิดนึงเดี๋ยวจมน้ำ ไม่ไม่ว้า
เย็ดเป็ด
จมน้ำตาย
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
เอาล่ะเราก็กลับมาเกิดใหม่กันแล้วก็ผม ที่ว่ายน้ำมาเผื่อแรงมาไม่ดีครับผมก็ได้ของประมาณนี้ซึ่งจุดประสงค์ที่ผมตั้งใจเปิดซีรีส์นี้ขึ้นมานะครับผม ผมก็จะมาเล่นให้ดูว่าตรงไหนมันผ่านยาก quest ไหนที่มัน อาจจะทำยากหน่อยๆนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้ผู้เล่นใหม่ ผมก็จะตัดมานะครับผมที่ถ้าคุยเจอ quest ยากๆอาจเจอเสาเรียบร้อย ซึ่งตัวละครหลักผมเล่นมาจนจะเวลสี่สิบแล้วผมไม่มีอะไรทำแล้วจะเล่นยาวๆนะผมจะเล่นแค่ตัวฟรีเลยนะ ซึ่งใครที่ยังไม่ผ่าน quest ไหนจุดไหนก็รอดูก็ได้เลยนะครับผมก็จะเล่นให้ดูกันยาวๆเลย ในส่วนของเนื้อเรื่องผมก็จะไม่เล่นให้ดูนะครับผม เอาละเวลสามเรียบร้อยถ้าถามว่าเขาคือใครแล้วเราก็ อาหารฉุกเฉินนี่ครับรอเหี้ยอะไรล่ะ ถึงกับกลัวกันเลยทีเดียว ผมก็ได้แอมเมอร์มาใช้กันที่เรียบร้อยนะครับผมนอกจากการแนะนำการทำ quest ต่างๆแล้วผมผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นกล่อง ลับๆหรือว่าจะเป็นวิธีการใส่ของ ลงดันจัดของลง Abyss ยังไงก็จะแนะนำกันหมดเลยนะครับผมในซีรีส์นี้ แต่จะเน้นไปที่ตัวละครสายฟรีนะครับผม เวลสี่เรียบร้อย สิ่งที่ผมจะแนะนำอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือเว็บนะครับผมเว็บที่ใช้ดูกล่องดู พวกของถวายสักการะตาม map นะครับดูเกือบทุกอย่างใน map นะครับผมผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะ ซึ่งผมจะเข้าเว็บให้ดูนะครับผมไปกันเลย และนี่ก็คือหน้าตาของเว็บนะครับผม เว็บก็จะประมาณนี้ สมมติเราต้องการฟาร์มกล่องใช่ไหมกล่องม่วง ผมติ๊กไว้แล้วกล่องนี้เทพสุดในเกมนะ แล้วก็ แล้วนี่ยังไม่ติ๊กนะ เราติ๊กไปปุ๊บก็จะขึ้นมาครับผม มีอะไรให้ฟาร์มหมดเลยครับผมลองมาติ๊กๆดู อย่างผมจะไปเก็บกล่องสองกล่องนี้นะ ในเมือง ตรงนี้กับตรงนี้ มันก็ถูกจุดแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม วิธีใช้ลองวิธีใช้กันดูนะครับผม ต้องการอะไรก็อย่างที่บอกครับ ทางซ้ายมือมีให้เลือกครับผม สมมติว่าเราอยากล่าปูกดไป ก็จะบอกจุดเราครับผม นี่ประมาณนี้ปิด ผมก็จะไปเอากล่องสองกล่องนี้นะ นี่นี่นี่สองกล่องนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างโอเคปะจิ้มที่ลิงก์ได้เลยครับผม เอาเราก็กลับเข้าไปในเกมนะครับผม ดูในเว็บมากล่องจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะไปให้ดูนี่ มาตรงนี้ มาจังวะ มาแล้วเรียบร้อย เวลาเข้ามาก็อย่าลืม และที่ level up ก็อย่าลืมมารับของนะครับผมที่ rank นักผจญภัยนะ ที่กิวนักผจญภัยเดี๋ยว รับของไป แล้วที่นี่อีกกล่องหนึ่ง หรือ mark นี่ ในเมืองนี้ก็จะมีอยู่สองกล่องนะ ก็จะเป็นประโยชน์มากเลยนะครับผมสำหรับ map
普段この辺は賑わってるんだけど、最近は風魔流のせいで
เดี๋ยวผมจะลองไปกันให้ดูเลยนะครับผม
商人や旅人がめっきり減ってね。
แล้วก็จะแปลกล่องลองดูก่อนนะ ข้อมูลก็จะถูกต้องแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะผมในเว็บ ที่ผมให้ไปอ่ะ มีประโยชน์มากนะสำหรับการเล่นเกมนี้ครับผม ของแรกตรงนี้ใช่ไหม ไม่ยังไม่ทำ quest ก็จะไปให้ดูเลย ปีนถึงปอวะ ร่อนร่อนไม่ได้เลยไม่มีที่ร่อน อ้าวผมก็ปีนกันขึ้นมาที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เปิดจุดวาร์ปไป หันไปทางซ้ายครับก็จะเจอกล่องทองกล่องหนึ่งตรงนี้ เก็บไปครับผมกล่องแรกที่ผมบอกตามเว็บไปนะเนี่ย ตรงนี้ ถึงจะ mark ไม่ถูกหน่อยก็ตามดีเลย ลบ mark ออกเลยพวกผมเก็บไปแล้วไง ตรงนี้ก็จะมีอีกกล่องหนึ่ง กล่องไม้งูๆ เก็บไป แล้วก็จะไปตรงโบสถ์ต่อเลยนะผมว่าตกจากที่สูงเขามาทำแบบนี้ได้นะครับผม ก็จะไม่เสียเลือดนะ นี่ประมาณนี้ กดแต่จะกดสูงเกินไปล่ะ ตรงนี้ก็จะมีกล่องอีกกล่องหนึ่ง เก็บไป ไปบวกกันต่อดีกว่า ก็ถึงบวชตรงที่ผม mark จุดไว้แล้วนะครับผมมาดูกันซิว่าจะถูกทางที่มันบอกมาไหม ขึ้นไปเลย โอเคถึงจุดแล้วนี่มีกล่องจริงๆ เนี่ยตรงบูธ มีอยู่สองกล่องนะครับเมืองนี้อย่าลืมที่จะเข้ามาในบูธแล้วก็รับ artifact สี่ดาวฟรีนะครับผมคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้เลยครับคิสเตอร์ครับผม มีเรื่องอะไรจะสารภาพบาป อืมบาปตรงไหนอะครับ อืมไม่ได้บาปเลยนะ เลือกไปที่อันที่สองนะครับ นี่ครับ artifact ฟรีสี่ดาว ได้มาแล้ว ความเสียหายธาตุน้ำ ไม่ฮีบาวาร่า พอเราลงมาจากบูธแล้วเราก็ไปที่นี่ต่อแล้วครับผมเราก็จะได้เครื่องร่อนมาใช้นะ ไหนแอมเบอร์อยู่ไหนแอมเบอร์ ตรงนี้โอเค เรียบร้อยผมก็ได้เครื่องร่อนมาแล้วครับผมก็จะสอนให้เราร่อนไปเรียบร้อยปลดล็อกระบบเครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายให้แต่งกายก็จะเปลี่ยนปีกได้นะครับผมปีกที่เราได้รับมาจากในซองจดหมาย ตอนเริ่มเกมใหม่ๆนะโอเคใส่เรียบร้อย ปีกก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค
みたいだな。
เวลห้าเยี่ยม ผมก็ทำ quest เสร็จแล้วนะครับผมมันก็แจก ของที่ไว้เปิดกาชาแล้วผมก็จะปลดล็อก ระบบการอธิษฐานของผม นี่ ก็สามารถลุ้นได้เลยครับผม ของใหม่ๆก็ผู้เล่นใหม่เขาจะแจก นี่เลยนี่ไงสิบอัน เราก็สามารถไปรับในซองจดหมายเมื่อกี้แล้วก็ลุ้นได้เลยครับผมและจะจากผ่าน quest ที่อยู่ในห้องนี้อ่ะผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี ก็จะการันตีน้องโนเอลนะครับผม นี่ประมาณนี้เลย จัด artifact จัดของมีใส่แบบนี้ให้นะ เพราะว่ามันบวกพลังการโจมตีไง น้องโนเอลก็เน้นฟื้นฟูแล้วกันเป็นตัวฮิวหลัก สองตัวอื่นมั่งอาวุธเรามีให้ตัวหลักยังวะยังไม่มีเลยวะเปลี่ยนนี่ ใส่เป็นนี่แล้วกัน ก็จะสร้างความเสียหายครับผมถ้าเป็นยิงใกล้ๆใกล้ๆนะ อย่าเพิ่งบวกดีกว่าวะ artifact มีเปลี่ยนยัง นี่ไว้ใช้ลิซ่าดีกว่า เดี๋ยวเราก็จะได้รับลิซ่าอีกไม่นานนี้แหละ เอาล่ะผมจัดของเรียบร้อยแล้ว ต่อเลย พวกอาวุธสองดาวหนึ่งดาวก็เอาอัพเล่นไปเถอะครับ ไม่ต้องเก็บไว้ เชื่อผมเรียบร้อยเต็มสแลมเอมเมอร์นะครับ ก็ธนูนี้ก็จะใช้ได้ดีมากเลยสแลมเมอร์ครับผมเปลี่ยนจากธนูเมื่อกี้นี่ดีกว่า ก็ขัดเกลาให้มันเทียบขึ้นนิดนึง ไม่ไง พวกอาวุธนี่เราก็ต้องไปหาลง dungeon ถึงจะได้ของมาอัปเกรดนะครับผมเอาไว้ทีหลัง เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังแล้วกัน ยังไม่ถึงจุดนั้น เดินเดินไปแล้วก็เจอ quest ระหว่างทางก็เดินเก็บกันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะฟาร์มเวลเลเวลได้ไวๆนะ quest ก็จะเป็นจุดสีฟ้านี่ครับผม ก็จะไปตรงจุดสีฟ้านะ ถึงแล้วรับไป รับไว้เฉยอย่าเพิ่งทำก็ได้ ขอแค่รับไว้เฉยๆให้มี quest ทำถ้ากดเข้ามาตรงรูปนาฬิกาผมมันก็จะบอกว่าตัวละครนี้รับได้ที่ไหนนะครับผมแล้วก็อาวุธฟรีธนูนี่ดีมากนะธนูอันสุดท้ายเนี่ย แล้วก็ตัวละคร มันก็จะบอกหมดครับผม แต่ว่าผมยังไม่ปลดล็อกนะเวลาจะเดินทางก็สามารถวาร์ปไปได้เลยครับผมประมาณนี้ เอาละไปหน้า quest เลย ผมก็มาหน้า dungeon กันที่เรียบร้อยแล้ว เข้าเลย ถ้าเจอพวกเถาวัลย์ก็สามารถเอาไฟเผาได้นะครับผมประมาณนี้ ก็รอจนขีดสีเขียวหมดเรียบร้อยโอเคศัตรูถือโล่ไม้นะครับผมโล่ไม้นี่จะแพ้ธาตุไฟนะให้เอาธาตุไฟโจมตีไปครับถังนี้ก็จะยิงแล้วระเบิดได้ ตุ่มประมาณนี้ เจอแบบนี้ก็ใช้ใช้ธาตุไฟครับผม
どうやって行くんだ？
โอเคต้องใช้ skill ธาตุโจมตีเท่านั้นนะไม่ต้องใช้ skill ธาตุก็ได้อะไรที่เป็นธาตุไฟอะไรตีไปโอเคผ่านเรียบร้อยเรียวหกแล้วนะครับผมก็ผ่านแล้วก็ออกมาแล้วเรียบร้อยออกมาแล้วเรียบร้อย ถ้าเจอกล่องแบบนี้ก็เหมือนเดิมครับผมใช้ธาตุไฟมันเป็นเถาวัลย์เนาะเป็นธาตุพืชกดดูงี้ได้เอาดูไม่ได้วะถ้าเจอจุดแบบนี้ก็จะเป็นของถวายสักการะครับผมในแผนที่ก็น่าจะเห็นนะครับผมนี่ อันนี้ก็สามารถถวายสักการะได้ ที่จะได้กำลัง stamina พลังโจมตีอะไรมาเพิ่มเยอะแยะมากมายครับผม ไม่มากขนาดนั้นหรอกพูดไปเฉยๆ
私はまあ、それ詳しいことは
เจอฝูง monster ก็พยายามเก็บมันไปครับผม
後で教えて
หลังเกมมาถึง หลังเกมมาก็ไม่ต้องมาลำบากไล่เก็บครับผมไล่เก็บแต่ต้นเกมไปเลย กันโล่เอ้ารีบระเบิดสิวะนั่นแหละเยี่ยมธาตุลมก็สามารถผสมกับธาตุไฟได้ครับผมประมาณนี้ ก็จะกระจายตัวออกโจมตีไปวงกว้างเอาค้อนหน่อยไว้ล่ะอัพมาแรงนะอัพมาแรงนะตายดิมึงอะคนป่าโง่เจออะไรแปลกๆก็ลองยิงดูได้ครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นสลาม ปุ๊บยิงเสร็จก็จะได้กล่อง กล่องระดับสอง
逃げられないって言ったでしょ。
กล่องเกมนี้อยู่มีอยู่สี่ระดับด้วยกันครับผมอันนี้กล่องระดับสองนะ
私はモンドの飛行チャンピオンなんだから。
เจอเสาพยายามไล่เก็บให้มันหมดทุกเสาแล้วครับผมเอาไงล่ะสลาม ไอ้นี่นี่สำคัญมากกับของถวายสักการะแนะนำเจอทุกที่เก็บทุกที่เลยนะจะได้เทพไวๆแรงก็จะได้เยอะๆนี่ก็จะเป็นเสาพอล็อกไปปุ๊บแมปก็จะเปิดปั๊บประมาณนี้ ของ จำของถวายสักการะที่เราเก็บมาได้ปะครับเรามีสองอันก็ถวายไป ก็จะปลดล็อกเลเวลนักผจญภัยแล้วก็แรง อย่างที่มันขึ้นเมื่อกี้นี้เลยครับผม ยิ่งเลเวลเยอะขึ้นก็จะ แรงก็จะเยอะตามแล้วก็ต้องเก็บของถวายเยอะขึ้นตามไปด้วยครับผมครั้งนี้ก็ใช้สองอัน กรีดปลดล็อกลมแถวๆนี้แหละ
七天神像の祝福を感じたか？
แต่กล่องก็อย่างที่ผมบอกครับพยายามเก็บให้หมดทุกกล่องเลยนะ
モンドの人たちはそれを失われた風。
ส่วนไอ้ตัวสีฟ้านี่ก็เหมือนกันครับผมเจอก็พยายามเก็บให้มันหมดทุกตัวนะหลังเกมก็จะไม่ได้มาลำบากเก็บมัน นี่ไงวิญญาณ ก็เดินไปใกล้ๆตัวมันก็ไปแตะตัวมันก็จะพาไปที่เสาที่มันอยู่ ตรงนั้นเลยข้างหน้าสลามคิดว่ามึงเนียนเหรอ เดี๋ยวทุบหัวบี้เลยอย่านะอย่านะ นี่ก็จะได้ของมาประมาณนี้ครับผม อี พี ก็ได้ยี่สิบ ตอนเริ่มเกมก็ถือว่าเยอะนะยี่สิบเนี่ยดอกไม้แบบนี้ก็พยายามเก็บไปครับผมเพราะมาอัพตัวละครหลักได้ ตรงเสารอบเสานี่มีเยอะ อ่าบางทีเราก็จะเจอของของสาระอยู่แบบนี้ เราก็ไม่รู้ที่เก็บยังไงใช่ไหมก็จะมีลูกลมประมาณนี้ครับผม สามลูกเก็บมา จนแค่สองก็ได้ถึงปะมันอยู่เลี้ยงให้ดีๆแล้วก็ใช้ธาตุลมครับผมใช้ skill ก็จะเป่าขึ้นไปประมาณนี้ ก็จะเก็บได้สบาย ไม่ต้องเหินมันจากภูเขาแล้วนะครับผมไม่ต้องทำมันเสียเวลามากเลยถ้าเราไปทำนะ เดินเดินอยู่ระหว่างทางก็อย่าลืมที่จะเปิดจุด teleport นะครับผมเปิดไปมีกล่องเลยกล่องหนึ่งโอเค ผมก็กำลังจะไปทำ quest พบกับเคยะอะไรสักอย่าง ถ้าเราเจอกล่องในลักษณะแบบนี้นะผม มันก็จะให้เราเคลียร์ออกมานี้ ยิงไอ้กิ่งไม้ครบนะ มันจะซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆเนียนๆอยู่ แต่ไม่เนียนสำหรับผมไง เรียบร้อยยิงครบก็จะเปิดประมาณนี้ อ่าผมก็ถึง quest การฝึกสอนการฝึกสอนภาคสามของอัศวินนะครับผมก็จะได้เคยะมาใช้นะ นี่มันบอกมาในนี้ สำเร็จหลังจาก การฝึกสอนภาคสนามของอัศวินได้รับเคยะไปแล้วก็ลิซ่าด้วยเปล่าวะใน dungeon ก็จะมีกล่องซ่อนอยู่เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้
どうやって元素の力を使ってる？
นี่ตรงนี้
不思議な現象だよな。
ไม่ใช่ว่าจะมีแค่ในที่ ในโวปกตินะครับผมใน dungeon ก็มีกล่องที่ซ่อนอยู่เหมือนกันนี่อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำไปนะครับผม คือเกมนี้การฟื้นฟู ulti จะ ฟื้นฟูได้โดยการใช้ skill ธาตุผมประมาณนี้
おとなしくしやがれ。
ก็จะมีลูก ธนูธาตุลอยเข้ามาในตัวเราผมหรือว่ากำจัดศัตรู เราก็จะฟื้นฟูธนูธาตุได้เหมือนกันนะ
任せてください。
เดี๋ยวจะทำให้ดู ตอนนี้เราก็จะได้ธาตุไฟนะผมมันก็ได้ตามธาตุตัวที่เรากำจัดไปนะซึ่งสมมติว่าเราธาตุไฟศัตรูเป็นก็เป็นธาตุไฟเหมือนกันเราก็จะได้อนุธาตุเยอะขึ้นนะครับผม ได้ตามธาตุตัวเองมันก็จะได้เยอะขึ้นนะความสามารถของคายะก็คือสามารถ
おとなしくしやがれ。
แช่แข็งน้ำดังปอเนี่ยก็เดินข้ามไปได้ ความสามารถอีกหนึ่งอย่างนะผมในการผจญภัยบางทีผม
そういえば知ってるか。
強さじゃないか？
เรียกเคยะบางทีผมเรียกคายะก็ขอไปด้วยนะครับผม
可能性はある。
คือมัน
早速。
ติดปาก อ่ะได้คายะมาใช้เรียบร้อยแล้วก็ได้ดาบมาด้วย โอเค แล้วก็จับเข้าทีมนะครับผมเข้ามาตรงรูป ไพมอนกดการตั้งค่าทีม นะมันจัดให้เรียบร้อยแล้วโอเค ตัวละครเราจะเก่งขึ้นได้ก็ต้องอัพเลเวลกันด้วยนะครับผม เข้ามาตรงนี้ก็อัพไป การที่เก่งขึ้นได้ก็มันจะมีอาวุธ artifact กลุ่มดาวพรสวรรค์ การอัพเลเวลตัวละครประมาณนี้ครับผม สิ่งที่ทำให้ตัวละครเก่งเราเก่งก็ได้นะ ตอนนี้น้องโนเอลผมตีแรงมากเลยทุบทีพวกคนป่าหัวบีหมดเลยครับผมแล้วพวกหมูป่า เวลาใส่ของไม่ต้องไปดูดาวมากนะครับผมเอา option ที่เราถูกใจก่อนนะเริ่มเกมไม่ต้องคิดมากครับ อ่ะหลังจากนั้นเราอัพของเราดู damage กันว่ามันแรงขนาดไหนกันเชียว มาไอ้พวกเด็กเกมป่าเถื่อนเออโอ้ย หลบ ทุบสามทีถึงกับแตกครับผมแรงเกิน อัพมาเต็มหมดแล้วนะทั้งเลเวลทั้งอาวุธยกเว้น artifact เอาไงอ่ะ เฮ้ยระเบิด ก็จะแรงที่เห็นเลยครับผมทุบสามทีนี่แตกเลยนะ เปิดกล่องไปเจอเจอก็พยายามเก็บเก็บไปครับผม ตอนนี้ก็เวลเจ็ดแล้วเวลจำฉาก cutscene ตอนเราเพิ่มเลเวลเสาได้ไหมครับมันก็คือตรงนี้แหละจะมีลมพุ่งมาเราก็สามารถปีนขึ้นไปบนเขาเลยนะครับผมไม่ต้องปีนเสียเวลา ผมก็เคลียร์ dungeon ก็ได้ลิซ่ามาใช้แล้วนะครับผม
どれにしようかな。
เมื่อกี้อัดมาแล้วไฟล์หายนะ ก็จะปลดล็อกคู่มือนักผจญภัย ก็ได้ของดีพอสมควรเลยนะครับผม ถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะ ก็ได้เพโมจิมมาเปิดกาชาด้วย ตอนนี้ผมรอน้อง ผมรอตัวใหม่เข้ามาอยู่นะยังเดี๋ยว part หน้าเรามาเปิดกันดีกว่าวะแล้วก็ปราบปรามครับผมเนี่ย ก็จะมี ley line ให้เราไปเก็บเลเวลกันครับผม พวกบอสนี่เลเวลก็ยังไม่ถึงครับผมแต่จะตบก็ไปตบได้ครับผมกดนำทางปุ๊บก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับผมอันนี้บอสอิเล็กโตใช่ป่าวะอิเล็กโตคิววันนั้นแหละอ่ะผมก็เดินฟาร์มนู่นฟาร์มนี่เรื่อยไปจนเวลนักผจญไฟผมสิบห้าแล้วนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวคลิปมายาวเกินไปไว้คลิปหน้าเราก็จะมาทำ quest สุสานดาบครับผมแล้วก็ quest ลับกลางเกาะนาฬิกาแดดหรือเปล่าวะเออสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็จะอธิบายนั่นอธิบายนี่เรื่อยเปื่อยนะครับผมเพราะมันเป็นช่วงแรกครับบางคนก็อาจจะรู้หมดแล้วแหละ ช่วงหลังๆไว้เดี๋ยวค่อยมาเล่นให้ดูนะครับผม อาจจะมี quest ยากๆบ้างให้พวก quest หลังๆรอให้ผมเล่นไปถึงก่อนนะครับ อยากจะดูแบบยาวๆหรือว่าอยากจะดูแบบค่อยๆตัดมาก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย